ก็จากนี้ไปนะครับเราจะให้ความเข้มข้นถึงการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพไม่ใช่เชิงปริมาณนะครับในแหล่งท่องเที่ยวทั้งทานโทษในอุทยานแห่งชาติของเราทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแห่งทั้งทางบกและทางทะเลนั้นจากนี้ไปนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคงได้เห็นแล้วว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา เราให้ความสำคัญกับความมีระเบียบแล้วก็วินัยทั้งในส่วนของนักท่องเที่ยวและโดยเฉพาะอย่างยิ่งของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติการในแต่ละอุทยานไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสะอาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ใช้เสียงหรือแม้แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการดื่มแอลกอฮอล์ในอุทยานแห่งชาติทั้งหลายซึ่งเราไม่อนุญาตอีกด้านขั้นตอนหนึ่งที่เราจะเพิ่มเติมก็คือการสูบบุหรี่ในอุทยานแห่งชาติของเรานะครับจากนี้ไปเราจะจัดพื้นที่ให้เป็นกิจจลักษณะจะไม่สามารถเดินสูบบุหรี่ทั่วไปนะครับเพราะบางครั้งเวลาสูบบุหรี่เดินไปเดินมาแล้วนั้นเนี่ยขี้บุหรี่หรือก้นบุหรี่นั้นเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในตัวที่ก่อให้เกิดไฟป่าได้ดังนั้นจากนี้ไปผมได้ขอให้ทางท่าน อธิบดีแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆคนจัดพื้นที่สูบบุหรี่เป็นที่เฉพาะเจาะจงในแต่ละอุทยานดังนั้นจากนี้ไปต้องเรียนว่าพี่น้องประชาชนทุกคนทุกอายุทุกวัยแล้วก็ทุกสถานภาพจะสามารถท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติของพี่น้องคนไทยทุกๆแห่งได้อย่างเรียกว่าสบายใจไม่ต้องห่วงเรื่องการสกปรกความสกปรกไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการทำเสียงรบกวนนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสะอาดแล้วก็ความเรียบร้อยนั้นเราจะพัฒนาให้อุทยานของพวกเรานะครับเป็นอุทยานที่มีคุณภาพแล้วก็ให้ความสุขกับพี่น้องประชาชนทุกเพศทุกวัยนะครับรวมทั้งการก่อสร้างแบบอารยสถาปัตย์ที่ได้กำชับทางกรมอุทยานทุกแห่งนะครับให้อุทยานของเรานั้นมีทั้งที่พักแล้วก็ห้องน้ำแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับพี่น้องประชาชนที่จะต้องใช้รถเข็นแล้วก็ต้องใช้เอ่อเรียกว่าการช่วยเหลือดูแลเป็นพิเศษนะครับ ครับก่อนหน้านี้คงได้เห็นแล้วนะครับว่า กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเราให้ความสำคัญกับความสะอาดและปัญหาเรื่องขยะในอุทยานแห่งชาติทุกๆแห่ง เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราจะเห็นตลอดนะครับว่าสัตว์ป่าทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่นั้นจะต้องมาเสียชีวิตลงด้วยน้ำมือของมนุษย์ที่มักง่ายแล้วก็ทิ้งขยะไม่เป็นที่ดังนั้นจากนี้ไปทางกรมอุทยานนะครับและกระทรวงทรัพย์และเจ้าหน้าที่ทุกๆคนเราจะดำเนินคดีโดยเด็ดขาดต้องเรียนว่าบางครั้งอาจจะเห็นเป็นเรื่องเล็กๆแค่ทิ้งขยะทำไมจะต้องอะไรมากมายแต่ขอเรียนว่าถ้าเราสามารถจับได้ว่าท่านใดทิ้งขยะเราจะฟ้องร้องดำเนินคดีแล้วก็จะเปรียบเทียบปรับนะครับอย่างเรียกว่าอย่างเด็ดขาดทุกๆรายเพราะว่าถึงเวลาที่เราจะต้องให้ความสำคัญกับชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายเราจะต้องตระหนักว่าเราไปเที่ยวบ้านเขาไม่ใช่เขามาเที่ยวบ้านเรา ถ้าหากว่าจะมาเที่ยวที่อุทยานแล้วไม่ปฏิบัติไม่สามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขของพวกเราได้ก็ขอความกรุณาอยู่ที่บ้านอย่ามาเที่ยวอุทยานเราดีกว่านะครับแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวัสดิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์นะครับเพื่อเสริมสร้างศักยภาพการทำงานของเจ้าหน้าที่อุทยานทุกๆคนเราให้ความสำคัญกับการทำงานทั้งกำลังกายและกำลังใจกำลังกายก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์สวัสดิการทั้งหลายกำลังใจก็คือการที่ ผู้บริหารทั้งระดับกระทรวงและระดับกรมนั้นให้ความใส่ใจกับเจ้าหน้าที่ในทุกๆระดับนี่จึงเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำไมตลอด สิบสี่ เดือนที่ผ่านมาผมถึงได้ไปเยี่ยมเกือบ สามสิบ อุทยานยังไม่นับรวมถึงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเพื่อให้ขวัญและกำลังใจกับเจ้าหน้าที่ทุกๆคน แต่ในขณะเดียวกันก็ขอย้ำว่าถ้าหากว่ามีเจ้าหน้าที่ท่านใดของกรมอุทยานปฏิบัติหน้าที่หรือประพฤติหน้าที่โดยมิชอบเราก็จะดำเนินการโดยเด็ดขาดเช่นกันนะครับ เท่าที่ทราบปัจจุบันก็มีกองทุน ผู้อนุรักษ์เรียกว่าเป็น Ranger เป็นมูลนิธินะครับของ กองทุนของผู้อนุรักษ์ป่าอยู่นะครับหรือว่าเป็น Ranger Foundation ขึ้นมาซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ได้มีหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับทำกิจกรรมต่างๆเพื่อที่จะสมทบทุนเข้ากับมูลนิธินี้เวลาเจ้าหน้าที่ของเราไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่หรือข้าราชการที่ประสบอุบัติเหตุระหว่างปฏิบัติหน้าที่หรือบางครั้งถึงขั้นเสียชีวิตนั้นเราก็จะมีสวัสดิการมอบให้นะครับนอกจากนั้นทางกระทรวงเองหรือแม้แต่อีกหลายๆหน่วยงานนะครับก็มีการสมทบทุนช่วยให้กับเจ้าหน้าที่ทุกๆรายเช่นกันนะครับตอนนี้เรามีอยู่หลายที่นะครับที่เตรียมการอยู่เราเองก็ได้ไปที่ยกตัวอย่างเช่นที่เชียงใหม่ น้ำน้ำน้ำเจ็ดสีน้ำตกเจ็ดสีนะครับก็ได้น้ำพุเจ็ดสีก็มีการเตรียมการที่จะเป็นอุทยานแล้วก็อีกหลายๆแห่งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูความพร้อมของทั้งพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็ศักยภาพของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ด้วยเช่นกันนะครับ